ตอนนี้
คงจะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใดสัก
ลิงก์มาอิน ไม่ต้องลิงก์มาอินดิไปตรงไหนวะ
คงมีใครสักคน
มันสายลายกีตาร์นี่
รออยู่ตรงนั้น
ไม่น่าเชื่อ
อะไรวะ
มึงเป็นอะไรของมึงไอ้เบน
เฮ้ยนี่แต่บอลแล้ววะ
มึงจะเอาเวลาไหนพี่เต้
อิน
นี่สุดหล่อนี่
ลิงก์ไปอิน
ต้นสาว เค้กมินิมิวสิกนี่
เคกมินิมิวสิก
คนป
โอ้ย
นะครับ
โอ้ยเบนเลย
ครับหาวุ่นวายหาการหาสายแจ็ค
ไอ้กระโดดของ
ไปเยอะครับไปหาไม่ต่อไม่มีสักเส้นเลย
แล้วแม่งต่อไว้ตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ยหายหมด
ใส่ไปทำไมเนี่ย
โอ้โหระยงระยาง สายเยอะ ยังต่อไม่เสร็จเลยเอา
ไปเยอะมีแยะเครื่องเยอะ
ขอความคิดเห็นนะครับ ขอความคิดเห็น
ต่อไม่เป็นครับ
อืม จบ
นี่ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้ว
จะทำการต่อครับ
โอ้โห
ทำกันต่อ
โดยเค้กมินิมิวสิก
สบายใจ
ติดต่อเครื่องเสียงก็ได้ครับ ประทายเคยประทายครับ
W เลย
ไปครับผม
เครื่องเสียงดังดีต้องเค้กมินิมิวสิกครับ
ดอกอะไรเค้กใช่เค้กใช่ดอกอะไรชาเลนเจอร์นะ
ดอกไม่ใช่ครับ ต้องใช้ดอกนาโนวาครับชาเลนเจอร์ตามไม่ถึง
รูปเสียงนานูว่าครับ
อ๋อ
ไป
ทำไมแพงขนาดนั้น
ไอ้โสพลไปเอาขาตั้งใหม่เอ้ยขาตั้งขาตั้งใหม่ขาตั้งลำโพงตัวเนี้ย
ระบบระบบเสียงนาโนวาเนี่ย
สองตัว
ไหน
ไปยัง
ไม่มีครับ
ขาตั้งลำโพงมา
มา
ทางลำโพงครับ
นิด
ขาตั้ง ขาตั้ง
แล้วตั้งลำโพงครับ.